สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวรอบรั้ว ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับผม ถาปนาคำสมัย ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ เริ่มกันที่ข่าวแรกครับ การประชุมคณะกรรมการบริหาร เวลา สิบสามนาฬิกา ดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการ เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการบริหาร และหัวหน้ากลุ่มบริหารงาน การนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานกลุ่มบริหารงาน สี่ กลุ่มงาน การขับเคลื่อนการดำเนินงาน การนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ การวางแผนการดำเนินงานที่เกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้เช่น การเตรียมความพร้อมในการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการศึกษาพิเศษ ให้กับครูและบุคลากรในโรงเรียนเรียนรวมของแต่ละเขตพื้นที่ การรับคณะศึกษาดูงานจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี ในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการร่วมกิจกรรมวันคนพิการสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับการประชุมในวันนี้จัดขึ้นณห้องประชุมเสมา อาคารสิริวิทยาธร ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ช่วงรอบรั้วเขต สิบเอ็ด เวลา สิบนาฬิกา ดร.ทวีทรัพย์ นามเกียรติ รองผู้อำนวยการ นางสาวยอดขวัญ กุลเกต หัวหน้าหน่วยบริการเขตหนึ่ง และนางสาวสุชาดา จุมพิกพันธ์ หัวหน้าหน่วยบริการโนนสูง ลงพื้นที่สำรวจสถานที่จัดตั้ง ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการโนนสูงแห่งใหม่ณศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จากนั้นท่านรองผู้อำนวยการและคณะ ได้เดินทางนิเทศกำกับติดตาม และให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ครูบุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียน ของศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการโนนสูง ในการพัฒนาบุตรหลาน และร่วมมอบของขวัญของรางวัลให้กับนักเรียนที่มารับบริการ เนื่องในโอกาสกิจกรรมวันเด็ก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ช่วงประชาสัมพันธ์รอบรั้ว ขอเชิญผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ร่วมสนับสนุนกิจกรรมปีใหม่สุขสันต์วันเด็กสุขี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมทำบุญเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการให้โอกาสเด็ก โดยสนับสนุนบริจาคเป็นเงินของขวัญหรือของรางวัล อาหารเครื่องดื่ม ขนม ตลอดจนโรงบุญ อุปกรณ์การเรียนและอื่นๆตามความเหมาะสมครับ สามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการนะครับ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา หมายเลขบัญชี สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก สอง ครับ เงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการ สามารถลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่า ตามระเบียบกรมสรรพากรครับ
คุณผู้ชมคะขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน กองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา ร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดสลักใด ตำบลกุดจิก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
หมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วในวันนี้แล้วนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ ขอลาคุณผู้ชมไปด้วยคำคมประจำวันนี้ครับ คำพูดจริงฟังง่ายสบายหู เสริมความรู้ถูกการที่ขานไข เป็นคำคมภาษิตสกิดใจ พระจอมไตรตรัสว่าวาจางาม เพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้ว ผมถาปนาคำสมัย พร้อมทีมงานข่าวรอบรั้ว ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ